ครับส่วนประเด็นนะครับในการในการเดินหน้าพัฒนาโครงการนะครับพื้นที่ในเฟสแรกนะครับทางหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลครับรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็แถลงข่าวร่วมกับนายยานทุนรองประธานาธิบดีของเมียนมานะครับโดยระบุครับว่าโครงการในพื้นที่เฟสแรกนะครับมีพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตรจากพื้นที่โครงการทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ตารางกิโลเมตรนะครับซึ่งโครงการในเฟสแรกก็จะเป็นที่ตั้งของอุตสาหกรรมขนาดเล็กท่าเรือขนาดเล็กนะครับรวมถึงระบบสาธารณูปโภคก่อนนะครับการลงทุนก็จะเกิดขึ้นในปีนี้เงินลงทุนครับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก ห้าหมื่น ล้านบาทด้วยกันครับ ส่วนรายละเอียดของโครงการนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเจรจากับบรรดาเอกชนนะครับซึ่งตอนนี้ได้ผู้รับสัมปทานแล้วสี่รายด้วยกันไม่ว่าจะเป็นบริษัทอิตาเลียนไทยบริษัทสวนอุตสาหกรรมโรจนะนะครับรวมถึงบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดและบริษัท แอล เอ็น จี Plus International ครับซึ่งก็น่าจะได้ข้อสรุปแล้วก็เซ็นสัญญาภายในเดือนมีนาคมนี้และเริ่มก่อสร้างนะครับภายในเดือนมิถุนายนนะครับในปีนี้ด้วยเช่นกันทางนี้เองคาดการณ์นะครับว่าการก่อสร้างในเฟสแรกจะใช้เวลาทั้งสิ้น ห้า ปี นอกจากนี้ครับรัฐบาลไทยนะครับก็ให้ความสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่าซอฟท์โลนกับทางรัฐบาลพม่าในการเดินหน้าพัฒนาโครงการในเฟสแรกนะครับเพื่อก่อสร้างถนนเชื่อมต่อโครงการทวายมายังอำเภอพุน้ำร้อนจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งก็ให้วงเงินสินเชื่อนะครับ สามพันเก้าร้อย ล้านบาทครับ